ครับกูหลังไหนคนนึงครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดูหลังแล้ว
กูของครบเลยกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเยอะเยอะเอไปไปเลยไปเลยไป B เลยเพื่อนไป B เลยไป B เลยไป B เลยเข้า B เลยเข้า B เลยเข้า B เลย เลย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 ไอ้ตูนคุมตรงนั้นไว้ตูน
มีเยอะนะไอโอ๊ค
ไปต่อ
อุ้ยในสมองในสมอง
มึงไปเองดีกว่าเพื่อนไม่พร้อม
เออ
ฝั่งนี้นะ
โอ๊ยใน heaven ตัว
ขวาใกล้ขวา
ตัวทั้งตีนเนี่ย เออ ไป
ไป
มาจากซีที
เฮ้ยถึงหัว ไปอยู่ ต้นคิดว่า เยี่ยมงลงไปแล้วเว้ย
-40
วางเปิดอยู่ มีบอร์ดด้วย
ใช่รู้แล้ว
อ๋อมันมีช็อตด้วยเหรอ
ไม่โดน
มันมีกระบอกกลางด้านสองตัว
ซ้าย มี
No charges left. Here.